สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อ มาพบกับแม่มะลิอีกเช่นเคย มื้อนี้ แม่สิเสนอเมนูเด็ด ของ บ้านเฮา ก็คือ
ยำเอ็นแก้ว
ยำเอ็นแก้ว
เอ็นงัวใช่ไหม
เอ็นงัว อันนี้แม่ซื้อมาจาก
แมคโคร
แมคโคร นะ
จ้ะ
แต่แม่ก็มาต้ม ต้มใส่
ใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ใส่ขนอก่อนนึง
อืม จ้ะโอ้รสชาติ สุดยอดครับ แค่น้ำซุปผมก็ว่าโอเคแล้ว
อืมน้ำซุปก็ได้ปรุงได้น้ำซุปน้ำ
อืมแม่สิมาก้อยเห็นบ่แม่
อืม
ก้อยเอ็นแก้ว เมนูนี้อาจสิ ถูกใจพ่อบ้านเนาะ
เออเป็นกับแกล้มเลยนะ
อืมเป็นกับแกล้มก็ได้เป็นกับข้าวก็แฮ่งดีครับพี่น้อง หมู่พวกมาหาก็ สามารถเฮ็ดให้ เฮ็ดกินเป็นกับแกล้มเนาะ
อืม
นะ แล้วแม่ บรรเลง อ่าส่วนผสมพี่น้อง การก้อยเอ็น แก้วมีหยังแหน่ครับแม่
มีบักนาว ใบบักกูดแล้วก็ต้นหอมผักชีธรรมดานะที่จะเฮาก้อยเนื้อทั่วไป
จ้ะ อ๋อ
ก็มีพริก
ลูกโดดก็มีนะครับ
ลูกโดด
พริกนี่ขาดบ่ได้ครับ
มีน้ำซุป
ใกล้หมดแล้วบ่พริก
ใกล้หมดละล้างเนื้อละ
โอเค
เออ
พริกนี่หอมอีหลี
พริก
อ่ะ
ตะบานที่สุด
เดี๋ยวมึงแม่ก้อยให้มึง อืมแม่ก็มาหั่นเอ็นก่อนครับ เอ็นแก้วนี่มันกรุบกรุบดีแม่ซิมึงนะ
ชิมบ่
อืม แม่
อืมมันแซ่บ
ละลายในปากนี่ครับ ซื้อในแมคโครเขาเจ้าก็ต้มมาให้จนเปื่อยเนาะ
อืม
แล้วเราก็มาต้มอีกเที่ยพี่น้อง
แม่น
นี่เห็นบ่ นี่ สับลงไป
แซ่บ
ถ้าเราซื้อตามร้านมันอาจสิใช้เวลาโดนซั่วมันสิเปื่อยแม่นบ่เฮ้ย
อืม
แต่ว่ามันก็แพง นิดนึงเนาะ
แพง
โลเท่าไหร่วะเราลืมมึง
ก็บ่บ่ส่ำเนื้อโลละร้อยแปดสิบ
เตี้ยอืม อืม
แต่ว่ามันหนักเนาะ
แซ่บ
ต้มต้มแซ่บก็ได้เด้
โอ้ยถ้าแกง ถ้าแกงใส่ผักขี้เหล็กคือจั่งสิแซ่บว่ะเฮ้ยเนาะ
เออมื้อหน้าซื้อมาแกงใส่ผักขี้เหล็ก
เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยว
เออแม่น
แม่มะลิสัญญาว่าสิแกงใส่ผักขี้เหล็กให้มึง
เออได้การ
แค่หนังเนาะ
แซ่บกว่ากันแล้ว
น่าสิ work กว่านะเพราะว่า ผมว่ามันน่าสิ มันน่าสิอร่อยนะ กะแล้วแต่ คนมักเนาะผมว่า
ชิมก่อน
อืมนิ่ม ปะแม่ก็หั่นเรียบร้อยพี่น้องเบิ่ง แม่ปรุงรสเด้อครับเด้อ แม่ก็หั่นใบมะกรูดมาแม่
อืม
ใบมะกรูด
เอาน้ำซุปมาให้แหน่ข้อยสิปรุงให้นะ
ลงไปเลยพี่น้อง
ปรุงไป
หอม
ชี
ผักชีโอ้แม่ใส่น้ำซุปพร้อม น้ำซุปนี่ไว้สดร้อนๆ แจ๋วกันเนาะ
อืม
หอม เมื่อกี้แม่ใส่หอมอันนั้นแล้วแม่ก็ใส่หอม
ใส่หอมนี่หน่วยหอมแดง
อืมหอมแดงลงไปนำ บ่มีก็บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่าเราใส่หอมนั่นไปแล้ว เนาะ แต่ว่า ถ้าสูตรแม่ต้องใส่เต็มที่เต็มเหนียวไปเลย
แบบของบ่ครบมันก็บ่แซ่บ
เอาให้มันเต็มเหนียว สไตล์ใครสไตล์มัน สำหรับพริกนี่ พริก พริกหวานของตากล้องก็ เอาไว้กินกับลูกโดดลูกโดดเขาเอิ้น น้ำปลาแม่มะลิกวดใหญ่ครับมันก็เลยบ่มีจุก
แบบชนิดเติม
แม่ก็
ใส่น้ำปลาไปส่วนเนาะ
<laughs> ระวังเอา
นิดนึง
กะเอา
แบบแต่มันโลพี่น้อง
อืมอยากจะมัน อยากจะมันเบิ่มถ้าเบิ่มก็คือจบนะเนี่ย
อืม เริ่มกับบ่ได้กินเด้อส่วน
กินครับ กินแต่ว่าไตพัง
เข้มแบบเข้มๆนะนะ
อืม
ใส่บักนาวพี่น้อง
อื้อหือ สุดยอด
รุด
ว่าแม่บีบใส่ น้ำซุปพร้อม อืม
ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วลงไปครับพี่น้อง ก้อยตรงนี้ข้าวคั่วลาบตรงนี้ข้าวคั่วครับ สำหรับสูตรบ้านเฮาเนาะ แล้วก็
ใส่
บักเผ็ดอ๋อแม่ใส่
น้ำซุปกระสด
น้ำซุปน้ำแต่ว่าน้ำซุปบ่มีหยังนะครับแต่ว่าโอ้ผม
มีแต่น้ำแหละ น้ำซุป
ซิมเข้าไปแล้วมันคือแซ่บมันคือนัวเลยกินกับข้าวนี่ ที่แรกแม่ว่าสิบ่เอาแม่ว่าสิเอาไปทิ่มผมก็เลยขอแม่ไว้
อืม
น้ำต้มน้ำต้มเอ็นงัว แม่สิเอาทิ่มผมก็เลยว่า
เอาไว้ซุปน้ำซุป
เอาไปซดร้อนๆนะเฮ้ย นี่
อืม
สีสันการก้อยของแม่ เนี่ยก็คือ เอ็นแก้วมันก็ใสๆเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม คือหนังเข้มแต่ว่ามันแสบกว่านะ
อืม อื้อหือหอมข้าวคั่ว
เป็นกับแกนี่สุดยอดเลยพี่น้อง
บ่มีผิดหวัง เป็นกับแก้ว
อืม
เป็นไงแม่ละลายในปากพร้อม
ว่า แม่มะลิตัวแซ่บเด้
อืม อืม
มันขาดยังวะ น้ำปลาขาดยัง
เพราะว่ามันขาดเปรี้ยวไปนิดนึงนะ
อืมเปรี้ยวนะ
เหรอ
เปรี้ยวแล้ว ไม่ปากขอยไปเดียว ต้องต้องไข่เค็ม
ไข่เค็มก็ใส่น้ำปลา อ๋อ ผมคิดว่าตรงกันแล้วพี่น้อง
มันสมอยู่เด้บ่สมบ่
เพราะว่ามันบ่สมเท่าไหร่แต่ว่าเผ็ดได้แล้ว อ่ะฉันลองมึง
แล้วใส่บักนาวก็ได้
อืมจ้ะ
ใส่บ่
สีสันหน้าตา อืม
เอ๊ะ
พอแล้วเจ้อ
เห็นไหม เดี๋ยว
พอแล้วจ้ะ คนเข้ากัน สุดยอด เนาะเมนูนี่ ขอคารวะเมนูนี่ ตากล้องมากแค่ สุดยอดมาแม่ ที่ใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยแม่
เมนูนี่บ่ได้ใส่ชูรสเลย
จ้ะ
เราเติมซอสเนาะ
โอ้ถึงว่าป้าว่าขาดอะไร
ใส่ไหม
ไม่ต้องใส่ นี่แหละแซ่บแบบมัน
บ้าน
อืม ลูกโดดตากล้อง
เดี๋ยวพี่น้องแป๊บนึง
บางคนสิถามว่าตากล้องกินหยังมาดิ กินขาหมู อืมขาหมู แม่บริตักมาให้กิน ตากล้องมักกินพวกมันๆเนาะ
อืม
บ่ว่าสิเป็นเนื้อ เนื้อก็ต้องเนื้อติดมัน หมูก็ต้องหมู หมูติดมันเนี่ยเนาะมักแห้ง
อืม
กินหมูกระทะ ที่หมูที่เขาเจ้าท่าท่าท่ากระทะ
เราก็กินอยู่เนาะ
อืมกินนั่นน่ะแซ่บ โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิมื้อนี้แม่มะลิมาก้อย เนี่ย
โอเค
ก้อยเอ็นเอ็นแก้วมาเฮ้ย
จ้ะ
จ้ะ เดี๋ยวเอ้ยจะว่าเฮ้ยที่ล่ะเขาเจ้าสิว่าบ่ว่าบ่ม่วน ถ้าภาษาอีสานคำว่าเฮ้ย
เอ้ยก็คือเรียกเมียเรียกผัวนั่นล่ะ
จ้ะแต่ว่าลางคนเขาเจ้า
คำสุภาพอยู่ แต่เขามันบ่เข้าใจ
ลางคนเขาเจ้าบ่เข้าใจเนาะว่าเออคือเว้าบ่ม่วนกับเมียแท้ก็ขออภัยไว้นำเนาะ
จ้ะ
เพราะว่า ทางอีสานเขาเจ้าว่าเฮ้ยนี่มันแปลว่า มันก็สุภาพอยู่เด้อแม่นบ่
สุภาพอยู่
อืม กะ บ้าน อื
หอม
มขนบธรรมเนียมบ่คือกันเนาะมันก็แล้วแต่ ขอขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้าน อันใดบ่ถูกใจก็ เหยียบไว้เด้อพี่น้องอันใดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้แม่มะลิ <laughs> ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ